ซีรีส์เรื่องลองของเนี่ยอย่างที่บอกครับ original เนี่ยมาจากภาพยนตร์เรื่องลองของปี 2548 ตอนนั้นเขาเรียกว่าโรนินทีมทำครับโรนินทีมก็มีผู้กำกับอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 คนครับนำโดยคุณก้องเกียรติโขมสิริแล้วก็คุณทอมอิสรานาเดียนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยทำหนังอยู่2เรื่องครับร่วมกันก็คือเรื่องลองของภาคแรกกับลองของภาคที่2ลองของภาคที่2เนี่ยน่าจะเหลือโรนินทีมสัก3คนได้ 3-4 คนได้มั้งฮะถ้าจำไม่ผิดนะผมไปตามสัมภาษณ์พี่เขาอยู่แต่ว่าภาคแรกเนี่ยมากันครบทีมฮะคล้ายๆตอนนั้นมีทีมแฟนฉันใช่ไหมคราวนี้เป็นโรนินทีมมาทำเรื่องลองของกัน ยังไม่พูดถึงหนังกลับไปพูดถึงซีรีส์ก่อนแล้วเขาก็เอา คือทางค่ายลองของมันเป็นของ Five Star นะฮะ Five Star ก็เลยพยายามจะเอากลับมาทำเป็นซีรีส์ดูซิเพื่อจะเอามาลองดูว่าตลาดในซีรีส์ทำตลาดซีรีส์แล้วมันจะ work ไหมนะครับโดยซีรีส์ลองของเนี่ยออกอากาศทางช่อง3ไปก่อนตอนออกอากาศช่อง3เนี่ยผมก็ตะขิดตะขวงใจครับเพราะว่าหนังเรื่องลองของเนี่ย มันเด่นเรื่องความโหดนะฮะ ขนาดที่ว่าบนใบปิดเขาโปรโมทแบบนี้เลยฮะที่คุณมะหมี่เล่นนะเขาโปรโมทว่าภาพยนตร์ไสยศาสตร์เสียวสยองทุก2นาทีแล้วมันไม่ได้โม้ฮะมันไม่ใช่แค่เล่นคำคล้องจองฮะมันเสียวสยองทุก2นาทีจริงๆครับ โคตรเละเลยฮะน่ากลัวมากเลยแต่ว่าความเละความน่ากลัวที่ลองของภาคแรกหรือว่าภาคกระทั่งภาค2ทำเนี่ย จะเอามาอยู่ในลองของซีรีส์ที่อยู่ในทีวีออกอากาศทางช่อง3 HD อย่างเงี้ย ไฟตาจะทำได้แค่ไหนเชื่อวะ คงทำได้ไม่เต็มที่อ่ะแต่สิ่งที่ได้ยินมาก็คือเขาปล่อยให้ผู้กำกับกับทีมงานแล้วก็ Creative Idea ทำเต็มที่ฮะอยากจะโหดเท่าไหร่โหดได้เต็มที่ไปเลยแล้วก็ใช้มาตัดเอา ใช้มาตัดเพื่อที่จะเอามา on free TV ให้ได้แต่ว่าแกอย่าไปโหดในฉากที่มัน สำคัญมากนะเดี๋ยวตัดออกไปแล้วมันจะไม่รู้เรื่องก็มีการตัดจริงๆฮะมีการตัดต่อใหม่แล้วก็พอมาลง Netflix ก็มีการโปรโมทเลยครับว่า Uncensored เห็นทุกอย่างที่คุณควรจะเห็นโหดได้เต็มพิกัดเพราะเราไม่ได้อยู่ในฟรีทีวีแล้วคราวนี้มาให้ดูทั้ง Netflix เรียบร้อยแล้ว ผมดีใจมากฮะที่เห็น Five Star ประกาศว่า1ตุลาคมนี้เราจะได้ดูลองของ The Series ผ่านทางสตรีมมิ่งอย่าง Netflix ครับแล้วพอเปิดเข้าไปดูเนี่ยดีใจยิ่งกว่านั้นก็คือปรบมือให้ Five Star เลยครับ Five Star เอาลงทั้งแผงเลยครับเพราะว่ามันเป็นคงเป็นเพราะว่าซีรีส์มันจบไปแล้วนะเขาก็เลยไม่จำเป็นจะต้องมาลงแบบทยอยลงทีละตอนละตอนตอนละสัปดาห์สัปดาห์แล้วปล่อยให้เราลองเงือบเงือบเงือบอยู่งั้นฮะแต่เขาลงครบเลย8ตอนเมื่อลงครบ8ตอนผมก็ต้องจัดการม้วนเดียวฮะไม่เชิงม้วนเดียวเริ่มตอนแรกเมื่อวาน น่าจะตอน สายๆฮะเขียนงานก็เปิดดูไปเลยไม่ใช่เขียนงานด้วย ทำอะไรอยู่ไม่รู้จำอาจจะเขียนงานนี่แหละผมไม่ค่อยมีอย่างอื่นน่ะเขียนงานแล้วก็เปิดดูไปเลย แล้วก็มาจบเอาก่อนเข้ารายการประมาณ15นาทีเมื่อกี้ฮะ8ตอนตอนหนึ่งไม่ถึงชั่วโมงนะฮะตอนหนึ่งประมาณ45นาทีได้ครับ ลองของฉบับซีรีส์ต้องบอกว่าไม่ได้มีความเกี่ยวพันอะไรกับลองของฉบับภาพยนตร์เลยแม้แต่น้อยนะครับแค่เอา concept idea มาว่าเป็นเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็มีประเด็นเรื่องของการเล่นของใส่กันความเกลียดคนเกลียดกันขนาดไหนถึงจะเล่นของใส่กันได้ขนาดนี้แล้วก็เอาความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ โบราณของ คนไทยเรานี่แหละครับเอามาใช้งานในหนังอย่างเป็นรูปธรรมครับ ซึ่งเรื่องลองของซีรีส์เนี่ยเล่าผ่านตัวละครกลุ่มหนึ่งครับที่เป็นชมรมเชียร์ของมหาวิทยาลัยชมรมแบบ pom pom girl เต้นกระโดดกระโดดกันนั่นแหละครับมีผู้ชายอยู่2 3 4 4 คนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะผู้หญิงอีก1 2 3 4 4 4 4นี่แหละมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะถ้าผิดก็ขออภัยแล้วกันผมไม่เล่าเรื่องย่อก็แล้วกันนะฮะใครอยากรู้ว่าเรื่องย่อลองของเป็นอย่างไรเนี่ยไปดูเอาเองดีกว่านะฮะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะพูดณเวลานี้ผมจะพูดในฐานะที่ผมเป็นแฟนหนังลองของ ที่โรนินทีมทำครับ ผมเป็นแฟนเหนียวแน่นครับผมชอบหนังแบบนี้ครับผมไม่ใช่ชอบหนังโหดนะฮะ แต่ผมชอบหนังที่ CG น้อยๆโรนินทีมเนี่ยเขามาสาย Production Design ฮะ CG ไม่ต้องทำทุกอย่างขึ้นมาปลาดุกก็ปลาดุกเต็มห้องนะครับแล้วก็ควันคนก็ต้องทำจริงให้ได้กระทั่งผมเคยไปสัมภาษณ์เขาอะว่าในลองของสองมันต้องมีฉากที่จะต้องเอายาใส่ในแก้วแล้วก็ มันเป็นยาพิษแล้วก็จะต้องมีฟองฟู่ขึ้นมาอย่างนั้นน่ะ เขาต้องไปหาฮะหาไอ้เม็ดอะไรก็ที่มันใส่ลงไปในน้ำแล้วฟู่มันฟู่ได้จังหวะเดียวกับที่เขาต้องการน่ะโปรดิวเซอร์ก็บอกว่าพี่ไม่ใช้ CG วะก็เติมไปเลยมันก็จบแล้วโอ้เขาไม่ทำเลยฮะโรนินทีมนี่น่านับถือมากนะครับฉะนั้นผมชอบลองของเพราะมันเป็นแบบนั้นฮะแล้วเขาไม่บรรยะบรรยังเลยในการแบบว่าในการใส่ความโหดลงไปในหนังโหดนะฮะโหดไปพร้อมกับดีไซน์ทางด้านภาพที่น่าสนใจมากมันจะมีฉาก flashback ตัวละครครูพนออ่ะโอ้โหน่ากลัวมากเลยน่ากลัวปนเซอร์ไพรส์ปนเรื่องต่างๆนานาที่อยู่ในนั้นเนี่ยนักแสดงแต่ละคนก็น่าสนใจฮะโดยเฉพาะตัวละครครูพนอเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยโคตรน่ากลัวแล้วแต่พอมาทำภาค2เนี่ยต้องยอมรับว่าลองของภาคแรกเนี่ยเขาทำมาแบบเขาไม่ได้กะจะไปต่อนะครับเขาก็คิดจะทำแค่นั้นแหละแต่ว่ามันได้เงินเนาะสตูดิโอก็ถามว่าพี่โรนินทีมทำ2ต่อได้ไหมถ้าทำ2ต่อได้ก็ทำดีนะมันจะได้เงินแล้วก็พยายามเค้นกันเลยครับอาจจะมีความเป็น prequel ของครูพนอซะหน่อยว่าครูพนอก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้แต่ว่ายอมรับครับว่าหนังมันไม่ดีเท่าภาคหนึ่งฮะคือความดีไซน์ความโหดมันได้เท่ากันเลยเอาเกลือยีตากันแบบเนี้ยคือแบบเอาแหกลูกตาแล้วเอาเกลือยีอะไรแบบเนี้ยมันโหดได้เบอร์เดียวกันเลยแต่ว่าเรื่องราวมันไม่สนุกเท่าครับอย่างไรก็ตาม concept idea ทั้งหมดนั้นถูกเอามาใช้งานใน ลองของซีรีส์ครั้งนี้ครับผมจะบอกว่าลองของซีรีส์เนี่ยจะบอกว่าผมไม่สนุกเลยก็ไม่ใช่นะฮะแต่จะบอกว่าสนุกแบบชอบจังเลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ดูเนี่ยก็ไม่เชิงซะเลยทีเดียวหนังเต็มไปด้วยปัญหาฮะหนังเต็มไปด้วยปัญหาซีรีส์เรื่องนี้เต็มไปด้วยปัญหาที่ทำให้เรารู้สึกประดักประเดิดตลอดเวลาอย่างน้อยๆอันนึงชัดๆเลยอะถ้าคุณข้ามมันไม่ได้นะฮะคุณตายแน่นอนนักแสดงสมทบฮะสมทบไม่ใช่สมทบ extra ฮะ extra ทั้งหลายที่ต้องมี dialogue ไม่ดีระดับที่ว่าเฮ้ยทำไมเอาอย่างนี้วะเนี่ยมันจะมีคือซีนของหนังเรื่องลองของไอซีรีส์ลองของเนี่ยผู้กำกับเขานิยมใช้การเปิดซีนด้วยการให้ตัวละครที่เป็นตัวละคร extra นะฮะคุยกันเรื่องที่เป็นข่าวลือที่เกี่ยวกับตัวละครหลักอะ คล้ายๆกับว่าไอ้กลุ่มเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยมันเป็นที่โด่งดังในโรงเรียนครับเมื่อเกิดอะไรขึ้นคนก็เมาส์กันแหละฉะนั้นเขาจะเปิดซีนด้วยเรื่องแบบนี้บ่อยมากฮะถ้ามีตัวละครถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้มันก็จะเปิดซีนด้วยการตัดมาแล้วมีเด็กนักศึกษาสองคนคุยกันมึงเห็นข่าวอีนั่นไหมได้ดูคลิปหรือยังโหแม่งโคตรเด็ดเลยอะไรแบบนั้นอ่ะก่อนที่จะตัดไปที่หน้าตัวละครหลักแล้วมองว่าอีนี่เมาส์กูอะไรแบบนั้นซึ่งโอ้โหไอตัวละครที่เป็นตัว extra มี dialogue เหล่านี้เนี่ยโอ้โหมีปัญหามากๆเลยฮะคือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะในการคัดเลือกนักแสดงที่เป็น extra แล้วมีประโยค2ประโยคอะแต่ถ้ามันต้องมีประโยคเนี่ย โอ้มันต้องเล่นได้กว่านี้มั้งผมว่านะแต่นั่นก็ไม่ได้ส่งปัญหาให้กับหนังทั้งเรื่องเท่าไหร่ครับแค่เป็นปัญหาในระดับความหงุดหงิดกวนใจอย่างเดียวดูแล้วรู้สึกไม่พลิ้วมันไม่เนียนตาซะเลยทีเดียวอะแต่ก็แค่นั้นฮะไม่ได้ส่งผลต่อเนื้อเรื่องฉะนั้นพอมาจับตรงเนื้อเรื่องเนี่ยถามว่ามันน่าติดตามไหมมันงำปริศนาแบบนี้มันก็น่าติดตามอยู่แล้วล่ะครับยังไงเราก็อยากจะรู้ว่าเรื่องราวของตัวละครแพรวาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอแล้วทำไมเธอถึงได้เลยเถิดมาขนาดนี้มันก็น่าติดตามอยู่แล้วไอ้ตอนเฉลยมันก็น่าตกใจอยู่บ้างในบางครั้งครับในขณะที่บางครั้งมันก็เดาได้แหละฮะแต่ผมไม่มีปัญหาฮะเดาได้แต่ผมตกใจได้เหมือนเดิมสนุกเนื้อเรื่องสนุกไหมสนุกแต่ไม่สุดไม่ผมว่าไม่อยากเปรียบเทียบเลยว่ะไม่เท่า The Gift ไม่ได้น่าติดตามขนาดนั้นฮะคือมันดูไม่อยากว่าเขารุนแรง <laughs> ใช้คำนี้ดีกว่าเวลาเฉลยความลับของเรื่องในแต่ละจุดนะครับผมว่ามันดูไม่ค่อย คมกริบเท่าไหร่ฮะ คำว่าไม่ค่อยคมกริบที่ว่าก็คือ เหมือนกับร่างสคริปต์มันคิดอันนี้ออกแล้วเอาเลยคิดอันนี้ออกแล้วเอาเลยนะฮะมันไม่ค่อยคมอ่ะ มันไม่ได้ค่อยมันดูแล้วมันไม่ได้ค่อยคิดซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะแล้วบางอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องเนี่ย มันไม่เป็นเหตุเป็นผลเกินไปครับอันนึงที่ผมติดมากๆเลยนะคือเนื้อเรื่องก็ดำเนินไปประมาณนึงอ่ะอยู่ช่วงตรงกลางๆฮะมันมี8ตอนใช่ไหมน่าจะตอนที่5ตอนที่6อะไรอย่างเงี้ยคือมันจู่ๆมันมีข่าวตัวละครอ่ะดูข่าวอยู่แล้วก็เห็นข่าวในทีวี จับกลุ่มลัทธิประหลาดบูชาเทพสามตาเชือดคอเด็กอะไรของเขานั่นน่ะแล้วก็ไอ้นี่เกี่ยวกับเรื่องหลักมากเลยฮะแล้วจู่ๆตำรวจจับได้โดยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่เคยมีการกล่าวถึงไอ้ลัทธินี้มาก่อนในเรื่องจู่ๆก็จับกันได้แล้วหนักกว่านั้นก็คือจับมาเฮ้ยไอ้คนที่จับได้เนี่ยเป็นฆาตกรเลยนะ ฆาตกรเลยนะอยู่ในกลุ่มผู้ต้องข่ายต้องสงสัยเป็นฆาตกรแต่ตำรวจปล่อยให้ใครก็ไม่รู้นักศึกษาที่ไหนไม่รู้ที่บอกว่าจะเข้ามาทำรายงานเนี่ยเข้ามาสัมภาษณ์เฉยเลยฮะชิลมากเลยผมก็เลยไม่ค่อยชอบฮะเนื้อเรื่องในแบบมันดูมีรอยสะดุดอยู่ตลอดเวลาครับไม่นับรวมตอนจบนะฮะจบผมไม่ซื้อเลยฮะ จบผมไม่ซื้อเลยมันไปไกลเกินไปคือถามว่าหนังเรื่องลองของมันเป็นแบบนี้ไหมใช่ครับมันก็เป็นแบบนี้แหละมันเป็นแบบใครกันแน่วะเป็นคนทำของใส่กูเนี่ยแล้วก็ย้อนกันไปย้อนกันมาโอ้ไอ้นี่ใครไอ้นี่ทำไอ้นั่นไม่ทำอะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นแบบนี้ฮะหนังลองของอ่ะแต่ว่ามันไม่ไปไกลขนาดนี้ฮะตอนจบใครดูแล้วจะเข้าใจครับว่าซีรีส์ลองของมันไปไกลมากเลยฮะไกลจนแบบไกลจนเราไม่อยากจะตามไปอ่ะไกลจนแบบโอ้โหไปไหนพวกมึงนักหนาวันนี้มันทำกันได้ขนาดนี้เลยเหรอผมติดปัญหาหนึ่งฮะคือผมรู้สึกว่าวิชาในเรื่องมันแบบทรงพลังเหลือเกินโอ้มันโอ้โหท่องบทเดียวนะฮะไอ้ที่นั้นชักดิ้นชักงอแล้วตายลงตรงหน้าเลยครับ ซึ่งอันแบบเนี่ย ผมว่ามันดูทำให้เสน่ห์ความเป็นลองของหายไปเหมือนกันนะผมว่าลองของ ต้นฉบับที่คุณมะหมี่แสดงเนี่ยโอเคแหละมันมีเรื่องปาฏิหาริย์อยู่ในนั้นมันมีความเหนือธรรมชาติอยู่ในนั้นแต่ว่าโดยรวมแล้วหนังมันทำให้เรารู้สึกว่าคนเล่นของเหมือนในพวกคนบ้ามากกว่านะครับเรายังไม่ชัวร์เลยครับว่าที่กินเนื้อคนเข้าไปเนี่ยมันได้พลังจริงๆไหมอะไรแบบนั้นเขาทำให้มันเส้นมันก้ำกึ่งประมาณแบบนี้ครับว่า แม่งเล่นของจริงมันบ้ากันแน่ว่ามันบ้ามากเลยนะทำแบบเนี้ย ได้ผลจริงหรือเปล่าว่าหรือมันไปส่วนใหญ่แล้วมันก็ทำเองถ้าเป็นส่วนใหญ่อะครูพนอมันลงมือเองเป็นส่วนใหญ่อะ ผมก็เลยรู้สึกว่าการที่ซีรีส์ลองของตีความการเล่นของได้ทรงพลังขนาดนี้เนี่ยเราเลยไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ครับยิ่งไปกว่านั้นก็คือจุดเด่นอันนึงเลยของลองของฉบับภาพยนตร์เนี่ย เวลาคุณมะหมี่สวดเนี่ยเธอไม่ใช่มนต์ดำธรรมดานะฮะเธอเป็นพวกมนต์เขมรนะครับโอมเนมาเนมาเทพสามตาอย่างนั้นนะฮะอย่างนั้นนะครับถือถึงชื่อครูพนอไงฮะมนต์ดำในเรื่องเขามาทางมนต์เขมรซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวมากเลยทุกครั้งที่บทสวดของคุณมะหมี่ขึ้นมาเนี่ยเราอยากจะหรี่มันลงเพราะว่าเรากลัวว่าบทสวดมันจะได้ผลจริงๆจากการที่มันดังผ่านลำโพงเนี่ยเรากลัวจริงๆฮะเพราะว่าสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมามันน่ากลัวมาก แต่พอมาอยู่ในลองของซีรีส์ครั้งนี้เนี่ยเราเข้าใจครับว่าทีมสร้างเนี่ยผู้กำกับโปรดิวเซอร์คนเขียนบทเองเนี่ย เขาน่าจะตั้งใจแหละอยากจะให้บทสวดที่ใช้ในเรื่องมันเป็นบทสวดที่มีอยู่ในความเป็นจริงแล้วก็หยิบมาใช้งานคือพยายามทำฝั่งให้ ดูเรื่องของการเล่นของให้มันจริงที่สุดนะครับจริงในแบบที่มันมีวิชานี้อยู่นะถ้าใช้วิชานี้ต้องสวดบทนี้อะไรแบบเนี้ยฉะนั้นบทสวดแทบจะ 100% เลยฮะในหนังเรื่องซีรีส์เรื่องลองของเนี่ยเขาก็เลือกที่จะสวดเป็นภาษาบาลีฮะเป็นบาลีวรรคสั้นๆซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่เหตุผลใหญ่ฮะที่ทำให้ซีรีส์มีปัญหาหรือว่าถึงขั้นไม่สนุกแต่ อันนี้เป็นเรื่องเสียดายฮะ เสียดายสำหรับแฟนๆลองของชุดแรกๆโดยรวมแล้วเนี่ยต้องบอกว่าถึงแม้จะบ่นมาขนาดนี้นะฮะแต่ผมยังให้คุณงามความดีกับลองของว่าอย่างน้อยเราก็ติดตามมันจนจบแล้วนะเราก็อยากดูมันจนจบอะว่ามันจะไปถึงตรงไหนแล้วมันจะเป็นยังไงได้ แต่ใน Netflix โหดไหมผมว่าไม่โหดเท่าไหร่ถ้าไปวัดเบอร์กับหนังอ่อนลงเยอะเลยสำคัญที่สุดก็คืออันนี้พูดได้เลยครับว่าผมเกลียดมากเลยอะ ผมไม่ชอบเลยอะอย่างที่บอกครับลองของภาคแรกเนี่ยเราชอบเขาเพราะเขาใช้ฝ่ายศิลป์เป็นส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ฝ่ายกราฟิกเขาให้ art director ทำทุกอย่างขึ้นมาแล้วถ่ายทำมนต์คาถาคนตายศพผิดรูปร่างหรืออะไรก็ตามเขา mock up ขึ้นมาแล้วถ่ายจริงฮะซึ่งเราชอบมากเลยเราชอบอะไรที่เป็นแบบนั้นเราไม่ชอบอะไรที่เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกแต่ในลองของเวอร์ชันนี้เขาเลือกที่จะใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกครับในการสร้างตัวละครสัตว์ประหลาดหรือว่าผีในจินตภาพต่างๆขึ้นมา กระทั่งเลือดที่ไหลออกมาจากตัวเหยื่อที่โดนของควันที่ออกมาจากตัวคนที่เล่นของอะไรก็ตามที่มันควรจะใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกทำเนี่ยเขาก็ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกทำทั้งหมดฮะซึ่งผมว่าเสียเสน่ห์ของลองของไปพอสมควรผมว่าลองของภาพยนตร์เทียบกับลองของซีรีส์ผมว่าคล้ายๆ The Mist ภาพยนตร์กับ The Mist Series ฮะอยู่ในลีกที่ความสัมพันธ์ของภาพยนตร์ต้นฉบับกับซีรีส์เป็นประมาณนี้ครับคือจะดีเท่าไหมเนี่ยไม่ได้เลยอีกห่างแต่ก็พอจะมีดีของในตัวของตัวเองนิดหน่อยแต่ถามว่าห่างกับอันเดิมมากไหมเนี่ยห่างเลยฮะห่างเยอะห่างไม่พอตัวผมเองผมรู้สึกว่าเสียอะไรบางอย่างที่เป็นเสน่ห์ของลองของไปด้วยซ้ำไปฮะนักแสดงไม่ได้มีปัญหานะครับนักแสดงหลักทุกคนผมว่าเล่นดีฮะน้องๆแต่ละคนโดยเฉพาะน้องที่เล่นเป็นแพรวาเนี่ยผมว่าเธอก็เล่นดีนะคือเราเคยเห็นเธอเล่นมาแล้วฮะเธอเป็นคนใจกว้างเธอเป็นคนที่เป็นรุ่นพี่ในเรื่องเคว้งใช่ไหมถ้าผมผิดก็บอกผมหน่อยนะฮะ ผมว่าน่าจะใช่ซึ่ง ในเรื่องเคว้งนี่เธอก็จิตใจงดงามนะฮะ <laughs> เล่นดีฮะก็เล่นดีฮะคนอื่นก็ดีแต่ว่าก็มีความไม่เสมอกันอยู่ฮะแปลกแปลกแปลกพอสมควรไม่ติดเรื่อง cast ไม่ติดแต่ติดเรื่องเหตุ เป็นความเป็นเหตุเป็นผลของเนื้อเรื่องมากกว่า cast หลักไม่ติดใช่ cast หลักไม่ติดติดนักแสดงสมทบ extra ฮะ ไม่ซื้อเลยฮะดูจนจบแล้วบอกตัวเองว่าอย่างน้อยมันอาจจะไม่หนุกมากแต่มันก็พาเรามาจนจบได้นะ มันพาเรามาจนจบได้ไม่ได้ทำแบบกูเลิกดูไม่อยากรู้แล้วมึงจะไปไหนมึงจะใครจะเล่นของใส่ใครก็เอาเถอะถึงแม้ว่าบทสรุปมันจะผมว่าอันนี้เป็นบทสรุปเดาง่าย ผมว่าอันนี้เป็นบทสรุปเดาง่ายเพราะว่าเราดูหนังที่เป็นแบบเนี้ยแบบใครทำกันแน่ว่าเรื่องนี้เนี่ยแล้วก็มาเฉลยเนี่ยโอ้ยมันทำกันมาทุกรูปแบบแล้วครับทำกันมาแบบโอ้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกฮะแหกกันไปไม่รู้จะกี่ทางแล้วครับทำกันมาจนไอ้ ไรอันจอห์นสันไอ้อะไรอ่ะไอ้ที่นักเขียนใหญ่ตายนั่นน่ะ ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วเบนูบลองนั่นน่ะ Knife Out ใช่ Knife Out เขายังต้องไปขนาดนั้นนะฮะ เขายังต้องไปขนาดนั้นน่ะฉะนั้นการพลิกว่าใครเป็นคนทำของเรื่องลองของเนี่ยไม่ impact เท่าไหร่ฮะไม่ impact เท่าไหร่ผมรู้สึกตลกมากฮะที่จู่คุณไมค์ครอสพูดถึงตัวละครที่ผมชอบขึ้นมาเฉยเลย <laughs> ไม่รู้ทำไมอ่ะแล้วทำไมผมรู้สึกว่าน้องคนนี้ดูดีและดูน่าสนใจจังเลยอ่ะทั้งที่บทเธอน้อยมากนะฮะในต้นเครดิตยังไม่มีชื่อเธอเลยฮะก็คือตัวละครที่เป็น roommate ของน้องไข่มุกในเรื่องนะฮะน้องคนที่พูดภาษาอีสานน่ะ ผมว่าดูไม่รู้ชอบตัวนี้อ่ะ <laughs> ชอบตัวนี้อ่ะ ชอบตัวนี้อ่ะไม่รู้ทำไมน้อยมากเลยไม่มีบทด้วยแทบจะไม่สำคัญเลยแต่ชอบจริตก้านชอบวิธีการพูดอะไรบางอย่างไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่รู้สึกว่าน่ารักดีแปลกดีแต่ตัวละครมีคนถามชอบไข่มุกไหมไม่ค่อยฮะเฉยๆฮะตัวละครโดยรวมผมไม่ได้รู้สึกว่าชอบตัวไหนเป็นพิเศษนอกจากน้องที่พูดภาษาอีสานนะฮะ <laughs> ชอบอ่ะชอบจริงๆฮะชอบจนไปค้นดูอ่ะชอบจนไป Google อ่ะจิ๋วหลิวผมจำได้ตัวละครชื่อจิ๋วหลิวจนไปแบบมันใครเล่นวะแล้วมันเป็นยังมันไม่มีบทเลยฮะมันน้อยมากใครรู้จักน้องก็บอกน้องทีนะฮะว่าพี่ชอบมากเลยนะ เธอน้องดูดีมากในเรื่องเนี่ยทำ spin-off จิ๋วหลิวได้ไหม <laughs> สรุปแล้วโดยรวมลองของซีรีส์ถามว่าผิดหวังไหมผมผิดหวังนะครับพูดตามตรงเลยถามว่าผิดหวังไหมผมผิดหวังเพราะผมชอบลองของเพราะผมเห็นตัวอย่างเพราะผมเห็นเขาโปรโมทตอนอยู่ฟรีทีวีแล้วเราอยากดูมากเรายังบ่นให้ทุกคนฟังเลยครับว่าอยากดูอันเนี้ยอยากดูเรื่องซีรีส์เรื่องนี้มากแต่ไม่มีเวลาไปดูที่ช่อง3อ่ะก็รอคอยฮะรอคอยจนมันมาลง Netflix เนี่ยแหละก็โอ้โหเปิดดูทันทีเลยไม่ได้อย่างที่หวังว่ะ ไม่ได้อย่างที่หวัง ไม่ชอบขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้เกลียดขนาดนั้นนะฮะไม่ได้รู้สึกว่าเสียเวลารำคาญนะฮะอยู่ในลีกพอดูได้ อยากดูหนังผีหนังสยองก็ลองดูแล้วกันไม่ชอบจริงๆคือไม่ชอบเขาใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกฮะโอ้ฉากมดแย่มากฮะฉากมดแย่มาก <laughs> ฉากมดแย่มาก ฉะนั้นโดยรวมแล้วสำหรับลองของซีรีส์ใครมี Netflix ก็ไปเปิดดูฮะ ถ้าคุณดูแล้วคุณไปกับมันได้ก็โอเค ไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณดูแล้วคุณไปกับมันไม่ได้แล้วอยากจะพลาดมันไปก็ไม่ได้พลาดอะไรนักหนาฮะ มันต่างกับ The Gift นะฮะ ต่างกับ The Gift The Gift เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าคุณรำคาญแล้วคุณผ่านมันไปไม่ได้แล้วคุณหยุดดูเนี่ย ผมว่าพลาดว่ะเพราะมันเรื่องมันน่าสนใจ แต่อันเนี้ย พลาดได้ไม่เป็นไร ถ้าอยากดูก็ดู แต่ถ้าคุณเป็นแฟนลองของภาพยนตร์เนี่ย ผมว่าหนักฮะ ผมว่าคุณจะผิดหวังหนัก ที่ดีที่สุดคือน้องหน้าเหมือนมะหมี่ฮะ <laughs> ถ้าน้องหน้าเหมือนน้องมะหมี่ไม่รู้เป็นหน้าเหมือนคุณมะหมี่ไม่รู้เป็นอะไร แคสมาหาได้เหมือนมากเลย แต่ดันไม่ทำอะไรให้มันเชื่อมโยงกันซะหน่อย ผมรู้สึกเสียดายความคลาสสิกของตัวละครครูพนอฮะ ผมว่าครูพนออ่ะมันติดอันดับเหมือนฮันนิบาลเลกเตอร์ของไทยเลยนะฮะ คือถ้าเรามีการจัดอันดับตัวละครผีหรือว่าฆาตกรโรคจิตในหนังไทยเนี่ย ผมว่าครูพนออยู่ในนั้นด้วย ผมว่าครูพนออยู่ในนั้นด้วย แต่เขาไม่ใช้อ่ะ เขาไม่ใช้อ่ะ ผมมันเสียดายของนะ ทำเป็น prequel เป็นครูพนอตอนเด็กอะไร ผมว่าจะสนุกกว่านี้ มันเสีย แบรนด์ลองของนะครับ เสียดาย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมสุดท้ายตัดสินใจทำลองของซีรีส์แต่ไม่ใช้เรื่องครูพนอ ผมว่ามันทำได้กระทั่งว่าไม่จำเป็นจะต้องทำต่อจากหนังเลยนะฮะ เขียนครูพนอในแบบของตัวเองขึ้นมา แล้วก็เล่าใหม่ทั้งหมดไปเลยอะแต่ยังใช้ครูพนออยู่ผมมันจะอิมแพคกว่า แล้วก็ให้น้องเล่นเป็นครูพนอก็ได้ อาจจะเอาตะกอนในหนังมาสักนิดสักหน่อย ผมว่าน่าจะขายดีกว่านี้ แล้วคือเทพสามตา ใน ซีรีส์เทียบชั้นเทพสามตาในภาพยนตร์ไม่ได้เลยฮะ คุณดูเทพสามตาฉบับภาพยนตร์สิฮะ ว่าสุดท้ายแล้วมันลงเอยยังไง น่ากลัวมากนะครับ ไฟเผาขาอย่างเงี้ย แล้วมันค่อยๆลอกออกอย่างนั้นน่ะ น่ากลัวมากนะ เสียดาย เสียดาย เขาน่าจะเอาอันนี้มาใช้งาน แต่กลับไม่ยุ่งกับมันเลยแม้แต่น้อย ทั้งๆที่มันเป็นของที่มี value ในตัวเองอ่ะ ตัวละครแม่ก็น่าสนใจฮะ คุณฝนน่าสนใจ แต่ว่าไปได้ไม่เต็มที่นะฮะ มันไปได้ไม่เต็มที่ ฉะนั้นสำหรับลองของซีรีส์ไม่ได้ว่ากัน ไม่แย่ขนาดจะแบบสอบตกอย่าดูเลยดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ ฉะนั้นเต็ม10ผมให้ครึ่งหนึ่งฮะ 5 คะแนนครับ